ภายหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะได้เดินทางไปตรวจภัยแล้งที่จังหวัดกาฬสินธุ์และโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้เห็นชอบนะครับในการจัดงบประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทที่นายภุชงค์ โพธิกุสัยผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เสนอเพื่อซ่อมแซมคลองส่งน้ำของระบบชลประทานเขื่อนลำปาวเพื่อป้องกันการรั่วซึมระหว่างการส่งน้ำให้กับเกษตรกรในช่วงหน้าแล้ง โดยนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้ชลประทานจังหวัดกาฬสินธุ์เร่งดำเนินการสำรวจและออกแบบระบบชลประทานของโครงการหนองเลิงเปือยอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อให้พื้นที่ดังกล่าวมีระบบคลองส่งน้ำหรือเครื่องสูบน้ำให้กับเกษตรกรได้ใช้น้ำอย่างทั่วถึงต่อไป สำหรับสถานการณ์เขื่อนลำปาวปัจจุบันนะครับมีปริมาณน้ำอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยแผนการจัดสรรน้ำของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวเพื่อช่วยเหลือด้านการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งการเพาะปลูกข้าวนาปลังการประมงบ่อปลาบ่อกุ้งจำนวน สองแสนห้าหมื่น ไร่และเพื่อสำรองน้ำสำหรับการใช้น้ำฤดูฝนและน้ำใช้สำหรับอุปโภคบริโภคและน้ำรักษาระบบนิเวศครับ